สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในรายวิชาการควบคุมคุณภาพ และความปลอดภัยในงานอาหารนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มบทที่หนึ่งกันเลย อ่ะ บทที่หนึ่งนะคะ ความสำคัญของการควบคุมคุณภาพ เรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ คุณภาพหมายถึงลักษณะรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่สามารถสังเกตได้ หรือสามารถตรวจสอบได้โดยวิธีทางกายภาพ เคมี และชีวภาพ คุณภาพที่วัดออกมาจะบ่งบอกถึงความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ และคุณลักษณะที่ผู้ซื้อต้องการ ซึ่งความแตกต่างกัน เอ่อ มันขึ้นอยู่กับระดับของผู้ซื้อนะคะ การควบคุมคุณภาพหมายถึงการจัดระบบการทำงานที่นำเอาวิธีการต่างๆมาใช้เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เป็นที่พอใจกับกลุ่มผู้บริโภค และต้องเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด ใช้วิธีการง่ายๆ และสามารถปฏิบัติได้สะดวก โดยที่ผู้บริโภคต้องเกิดความเชื่อถือและยอมรับในคุณภาพนั้นๆ ในการผลิตอาหาร การควบคุมส่วนประกอบทุกอย่าง การควบคุมเครื่องจักร คนงาน ตลอดจนการขนส่งและวางจำหน่าย เกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับการควบคุมคุณภาพทั้งสิ้น และการควบคุมคุณภาพที่ดีต้องเป็นการป้องกัน ไม่ใช่การแก้ปัญหา การควบคุมคุณภาพจึงเป็นการกระทำที่ทำให้มีผลผลิตเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่ปฏิบัติได้ โดยคำนึงถึงความประหยัด รวดเร็ว สะดวก สามารถปฏิบัติได้ เกณฑ์มาตรฐานจึงต้องกำหนดจากบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายฝ่าย ในการกำหนดเกณฑ์มาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมของไทย ได้กำหนดโดยมีผู้แทนจากสามฝ่าย คือฝ่ายผู้ผลิต ฝ่ายผู้บริโภค และฝ่ายนักวิชาการ เราเรามาดูฝ่ายต่างๆว่าประกอบด้วยใครบุคคลใดบ้างนะคะ ฝ่ายนักวิชาการก็จะได้แก่เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการต่างประเทศ เป็นต้น ฝ่ายผู้บริโภคก็จะเป็นสมาคมคุ้มครองผู้บริโภค ฝ่ายผลิตได้แก่ผู้แทนโรงงาน ผู้แทนสมาคม ผู้แทนพ่อค้าปลีก พ่อค้าส่ง ผู้สั่งสินค้าเข้า ส่งสินค้าออกนะคะ ทั้งนี้ควรจะพิควรจะผ่านการพิจารณาจากผู้ที่ปฏิบัติงาน ผู้ที่เกี่ยวข้องในรายละเอียดปลีกย่อย ยกตัวอย่างความปลอดภัย ในวัตถุดิบ ทางการเกษตรจาก ยาฆ่าแมลง สารเคมีทางสาธารณสุขก็จะเป็นผู้กำหนด แต่ทางเกษตรปฏิบัติไม่ได้ เพราะไม่มีความจำเป็นต้องใช้ อยู่เลี่ยงไม่ได้ จึงต้องใช้วิธีกำจัดสารเคมี ด้วยวิธีการผลิตหรือวิธีอื่นๆนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของการควบคุมคุณภาพ ประโยชน์ของการควบคุมคุณภาพมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ทำให้ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดี คำว่ามีคุณภาพดีก็คือวัตถุดิบที่เรานำเข้ามาผลิตอาหาร สินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ที่มีคุณภาพอย่างเช่น เราได้เนื้อสัตว์ที่สดใหม่ นะคะ ไม่เก่าจนเกินไป ไข่ไก่ที่สดหรือแม้กระทั่งมะนาวที่มีความเปรี้ยวสม่ำเสมอเพราะมาจากแหล่งผลิตเดียวกันนะคะ สอง ทำให้ขบวนการผลิต ตลอดขั้นตอนเนี่ยไม่มีปัญหา ก็คือในการควบคุมคุณภาพก็จะจำเป็นต้องควบคุมขั้นตอนที่สำคัญเพื่อให้คุณภาพนั้นคงที่นะคะ เช่น ขั้นตอนการตัดแบ่ง การตัดแบ่งขนาดของอาหาร ขั้นตอนในการใช้ความร้อนในการควบคุม อุณหภูมิและเวลา ขั้นตอนในการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ขั้นตอนในการจัดจำหน่ายนะคะ สาม ก็คือทำให้ผลิตภัณฑ์สำเร็จ มีคุณภาพสม่ำเสมอ ตรงตามเกณฑ์มาตรฐาน ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ตรวจสอบก็ตาม ก็ผลออกมาแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ สี่ ทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำ ต่ำยังไง ก็คือการผลิตสินค้าที่ ได้คุณภาพเนี่ยเราก็ไม่ต้องผลิตซ้ำ หรือเมื่อผลิตแล้วเราก็สามารถจัดจำหน่ายได้เลย แต่ถ้าการควบคุมคุณภาพที่ไม่ดี ต้นทุนการผลิตของเราก็จะสูง เพราะว่าทำออกมาแล้วเราก็ต้อง เอาไปทิ้งนะคะ ทำให้ต้นทุนการผลิตมันสูงขึ้น เสียเวลาค่ะ คุณภาพของอาหารที่ผู้บริโภคต้องการเป็นอย่างไร เรามาดูกัน หนึ่งก็คือความปลอดภัย ปลอดภัยจากการรับประทานนะคะ ไม่ว่าผู้บริโภคจะรับประทาน ทางตรงทางอ้อมก็ต้องได้รับความปลอดภัย ความปลอดภัยนี้ก็คือเมื่อบริโภคเข้าไปแล้วจะทำให้ร่างกายเนี่ย มีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพและชีวิตทั้งเฉียบพลันและระยะยาวเพราะการสะสมของสารเคมีหรือสารพิษต่างๆในปัจจุบันผู้บริโภคคำนึงถึงความปลอดภัยกันมากขึ้นเพราะมีสาเหตุการตายจากการบริโภคอาหารเนี่ยมากขึ้นนะคะ สอง ลักษณะเฉพาะของคุณภาพ ผู้บริโภคต้องการอาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะ เฉพาะแตกต่างกันไปตามความต้องการตามจุดประสงค์ของการใช้ เช่นลักษณะของสีของอาหารลักษณะสีแดงของแตงโมสีส้มของมะละกอหรือความต้องการเนื้อไก่ที่ต้องการส่วนอกส่วนน่องส่วนปีกอะไรประมาณนี้ ต่อไป ก็จะเป็นความสะดวกความสะดวกเพราะความเจริญทางเทคโนโลยีทางด้าน เศรษฐกิจทำให้คนมีเวลา ที่จะประกอบอาหารน้อยลงและแรงงานที่ใช้เป็นผู้ช่วยทำงานหรือลูกมือหายาก และค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงทำให้ความต้องการความสะดวกจากการจ่ายอาหารที่มาบริโภคเนี่ย ต้องการความสะดวกมากยิ่งขึ้นเช่นนมนมที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเป็นนมประเภทไหนก็คือนม ยู เอช ที นะคะ ยู เอช ที ที่ใช้ระยะเวลาในการให้ความร้อน สูงแต่เวลาสั้นนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมน้ำผลไม้กะทิกล่องที่เรานำมาใช้ก็เกิดจากความสะดวกสบาย จาก เทคโนโลยีกันนะคะ ต่อไป ต่อไปก็คืองานและหน้าที่ของฝ่ายควบคุมคุณภาพเนี่ยเรามาดูกันว่าฝ่ายควบคุมคุณภาพมีงานและหน้าที่อะไรกัน อย่างแรกเลยก็คือลักษณะของงานและหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบของฝ่ายควบคุมคุณภาพก็คือการควบคุมคุณภาพเนี่ยสามารถทำคนเดียวก็ได้หรือใช้เจ้าหน้าที่หลายคนก็ได้ขึ้นอยู่กับ อัตรากำลังการผลิตของแต่ละบริษัทนั้นๆอย่างเช่นถ้าอัตราการผลิตของบริษัทกมีห้าร้อยชิ้นต่อวัน การควบคุมคุณภาพก็สามารถใช้ได้แค่คนเดียวความเสี่ยงน้อยนะคะแต่ถ้าทางกลับกันบริษัทขอมีอัตราการผลิต หนึ่งพัน ชิ้นต่อวันเอ้ย หนึ่งหมื่น ชิ้นต่อวัน การที่จะใช้คนเดียวเนี่ยทำไม่ทั่วถึงความเสี่ยงก็จะสูงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีทีมงานเข้ามาช่วยกันตรวจสอบนะคะ การตรวจสอบ เพื่อจะทำให้เกิดการเป็นสัดส่วนแบ่งงานเป็นสัดเป็นส่วนนี้ก็แบ่งได้ดังนี้หนึ่งคือกำหนดรายการกำหนดรายการในที่นี้หมายถึงการอาศัยข้อมูลจากฝ่ายต่างๆ ฝ่ายควบคุมฝ่ายการตลาดเพื่อกำหนดรายละเอียดของ เครื่องวัตถุดิบอุปกรณ์ที่ใช้ภาชนะบรรจุวิธีการผลิต นะคะอายุการเก็บรักษา สองก็คือการกำหนดวิธีการตรวจสอบ อันนี้เราจะกำหนดว่าอย่างไรเราก็ต้องมีการมา คุยกัน นะคะเราจะตรวจสอบคุณภาพว่า สีสวยไหมรสชาติเป็นยังไงเก็บรักษาได้นานเท่าไหร่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวัดคุณภาพทางด้านไหนอย่างเช่นซอสตัวนี้มีความเหลวข้น อย่างซอสมะเขืออย่างเงี้ย ซอสมะเขือเทศเราก็จะเห็นว่าบางยี่ห้อก็จะหนืดบางยี่ห้อก็จะเหลวอันนี้เราก็จะขึ้นอยู่กับ บทบาทของแต่ละบริษัทว่าต้องการแบบไหนนะคะเราก็จะมีการขบวนการในการตรวจสอบ ต่อไปกำหนดวิธีการเก็บรักษาตัวอย่างกำหนดวิธีการเก็บตัวอย่างเก็บตัวอย่างในที่นี้หมายถึงว่าเราผลิต สินค้าออกมาเป็นล็อตเป็นล็อตอย่างเช่นมีวันนี้ผลิตห้าล็อตเราสุ่มตรวจทุกล็อตตัวอย่างละ แต่ละล็อตเอามาสามตัวอย่างนะคะอ่ะล็อตที่หนึ่งออกเวลานี้เราก็หยิบตัวอย่างแต่อ่านไป เอามาสามตัวอย่างมาตรวจสอบดูซิมีอะไรปนเปื้อนหรือเปล่าทางสารเคมีทางเคมีทางจุลินทรีย์นะคะว่าส่วนประกอบส่วนผสม มีอะไรปนเปื้อนไหมถ้ามีเราก็ต้อง ทำลายสินค้าล็อตนั้นทั้งหมดนะคะ มันก็จะมีโค้ดของสินค้าแต่ละล็อตไป ต่อไปข้อที่สี่ก็คือการบันทึกและรายงานการบันทึกและรายงานเป็นผลว่าผ่านการควบคุมหรือไม่จึงต้อง ให้สามารถอ่านทำความเข้าใจได้ง่ายนะคะมองเห็นได้ชัดเจน ไม่ใช่เราจดรายงานแต่พอให้ หัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานอ่านเพื่อนกลับไม่เข้าใจในสิ่งที่เราจดเพราะฉะนั้นการบันทึกและการรายงานเราควรทำให้อ่านง่ายชัดเจน ข้อที่ห้าค่ะ การแก้ปัญหาการแก้ปัญหาก็คือว่าไม่ว่าปัญหาจะเกิดกับเครื่องมือเครื่องจักรหรือเกิดจากวัตถุดิบเกิดจากคนคุมขบวนการผลิตต่างๆเมื่อเกิดปัญหาแล้ว มันก็จะมีหน่วยในการควบคุมคุณภาพเป็นผู้ต้องเป็นผู้ประสานงานไปแจ้งว่า อ่ะมันมีปัญหาในระหว่างขั้นตอนการผลิตนะอย่างเช่นเครื่องมือหยุดชะงักการทำงานชั่วคราวเราก็ต้องประสาน ไปยังหัวหน้าช่างให้รีบมาเข้ามาตรวจสอบดูแลนะคะ ต่อไปค่ะ การฝึกบุคลากร การฝึกบุคลากรก็คือการทำงานทุกอย่างต้องใช้คนและจำเป็นต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องนั้นๆนะคะ ที่ได้รับจากการฝึกอบรม ฝ่ายควบคุมคุณภาพเนี่ยจึงต้องทำหน้าที่ฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ที่ทันสมัยและทำงานให้มันถูกต้องอย่างรวดเร็วค่ะ ต่อมาก็คือหัวข้อในเรื่องของความสัมพันธ์ของงานควบคุมคุณภาพกับงานของฝ่ายต่างๆนะคะ เกี่ยวกับฝ่ายอะไรบ้างหนึ่งก็คือฝ่ายการตลาด ฝ่ายการตลาดนี่ก็คือการจัดจำหน่ายสินค้า ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการติดต่อเสนอขายสินค้าให้กับผู้บริโภคทางด้านใดบ้างนะคะ เพราะว่าการตลาดเขาจะรู้จักดีแล้วเขาต้องมารู้จักตัวสินค้าด้วยว่าสินค้าชนิดไหนขายดี รู้จักวิธีการขั้นตอนรวมถึงส่วนประกอบในการผลิตนะคะ รวมทั้งควบคุมคุณภาพด้วย ควบคุมคุณภาพในที่นี้หมายถึงการส่งมอบนะคะ การส่งมอบผลิตภัณฑ์ ต่อมาค่ะ ฝ่ายการผลิต ฝ่ายการผลิต การผลิตมีความสำคัญมาก ต้องพยายามให้สินค้าที่ผลิตได้เป็นที่ยอมรับมากกว่าไม่ยอมรับของกลุ่มผู้บริโภค แต่ผู้ที่จะประเมินว่าผลิตภัณฑ์นั้นดีหรือไม่ดี ไม่ได้อยู่กับอำนาจ อำนาจไม่ได้อยู่กับฝ่ายผลิตนะคะ แต่อยู่กับคนควบคุมคุณภาพ ว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า สามารถประเมินผลและบอกข้อมูลที่เป็นจริงโดยไม่ลำเอียงได้ เพื่อให้สินค้ามีคุณภาพตรงตามที่กำหนด หรือผู้ที่ขายโฆษณา หรือผู้ที่ต้องการซื้อต้องการ เอ่อ ผู้ซื้อต้องการนั่นเองนะคะ โดยปกติแล้วผู้ผลิตเป็นผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องสูตร ส่วนผสม วัตถุดิบต่างๆ ความสะอาดของเครื่องไม้เครื่องมือ ความสะอาดของพนักงาน ภาชนะบรรจุและพา และงานการผลิตทั้งหมดในกรณีที่สินค้ามีตำหนิ เช่น คุกกี้ที่ผลิตมีสีไม่สม่ำเสมอ เข้มบ้าง อ่อนบ้าง ผู้ผลิตจะต้องควบคุมอุณหภูมิของเตา ต้องทำการควบคุมเวลาในการอบให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปฝ่ายการวิจัยและพัฒนา ฝ่ายนี้ก็เป็นฝ่ายที่มีความสำคัญมากอีกฝ่ายหนึ่ง เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์มันต้องมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ ให้มันสอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน อย่างเช่นปัจจุบันนี้คนต้องการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เราก็ต้องมีฝ่ายผลิตนะคะ Research and Development นะคะ เข้ามา เข้ามาทำอะไร เข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ย ให้ตอบโจทย์กับกลุ่มผู้บริโภค ว่าปัจจุบันนี้เทรนด์การ ทานอาหารของกลุ่มผู้บริโภคเป็นเทรนด์ประมาณไหน เราก็จะผลิตสินค้าออกมาให้มัน ตามเทรนด์ตามยุคตามสมัยนะคะ ให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปฝ่ายบริหาร ฝ่ายนี้นะคะ ฝ่ายบริหารก็ จะบริหารควบคุมดำเนินการงานต่างๆของบริษัท ซึ่งจะต้องรู้ข้อมูลจากฝ่ายต่างๆ ตั้งแต่ฝ่ายผลิตฝ่ายการตลาด การควบคุมคุณภาพ วิจัยและพัฒนาทั้งนี้ เพื่อที่จะได้ทราบถึงปัญหาและอุปสรรค และผลการทำงานของทุกๆฝ่าย ในการ ในงานการควบคุมคุณภาพเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องรายงานทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียปัญหาและอุปสรรคที่เกี่ยวข้องให้กับฝ่ายบริหารทราบ เช่นผลิตภัณฑ์มีคุณภาพไม่ดี หรือไม่สม่ำเสมอ เมื่อรายงานถึงปัญหาและทางแก้ไขแล้ว ฝ่ายบริหารจะต้องดำเนินการสั่ง ให้ฝ่ายผลิตปรับปรุงแก้ไขต่อไปเพื่อประโยชน์และ เพื่อประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ผลประโยชน์ของกำไรของบริษัทนั่นเอง สุดท้ายค่ะ ปัญหาในการควบคุมคุณภาพ ปัญหาในการควบคุมคุณภาพเกิดจากอะไร ไม่ว่าจะเป็นเกิดจากเครื่องจักร เกิดจากคน ก็จะเป็นปัญหาหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งเลยคือความขัดแย้งระหว่างพนักงาน เนื่องจากงานควบคุมคุณภาพเนี่ยเป็นงานหนึ่งที่ขึ้นตรงกับผู้จัดการหรือผู้บริหาร การทำงานเพื่อจะตรวจสอบคุณภาพของสินค้าให้เป็นไปตามมาตรฐาน เมื่อตรวจสอบแล้วถ้ามันไม่ได้มาตรฐาน มันก็จะทำให้คนที่ทำงานฝ่ายผลิตนะคะ เกิดความขัดแย้งกับฝ่ายควบคุมคุณภาพนั่นเอง เมื่อเกิดความขัดแย้งกันแล้ว อะไรเกิดขึ้นอีก มนุษยสัมพันธ์เสื่อมลง เสื่อมยังไง พอขัดแย้งกันไม่คุยกัน การเชื่อมโยงงานก็จะลดลงนะคะ การ ยิ่งถ้าเกิดบ่อยๆ ความสัมพันธ์ของแต่ละคนก็จะไม่ดีต่อกันนะคะ เกิดความขาดความร่วมมือร่วมไม้ในการทำงาน สุดท้ายมันก็จะลามทำให้เกิดปัญหาในการทำงานขยายวงกว้าง ซึ่งทำให้ปัญหาการบริหารการวางแผน การแก้ปัญหา และประสิทธิภาพในการทำงานปัญหาของปัญหาเหล่านี้แก้ไขไม่ได้ ก็จะเป็นการนำไปสู่ความสูญเสียทางเศรษฐกิจของโรงงานและของพนักงานทุกคน ในบทที่หนึ่งก็จะ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กเด็กนะคะ ไปดู ดูแบบฝึกหัดนะคะ ท้ายเรื่องด้วย แล้วก็ส่งครูตามกำหนด ให้ครบถ้วนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในบทต่อไปค่ะ